สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ กำลังจะไปทำงานครับ โคตรง่วงเลย ห้าทุ่มกว่าแล้ว ออกจากบ้านมาแบบ หิวด้วยนะ ตอนเย็นกินไปไม่เยอะนะครับ แล้วก็นอนไปแป๊บหนึ่ง ตื่นมาก็ต้องแต่งตัวมาทำงานเลยนะฮะ เบอร์เบอร์นิดนึง ง่วงครับ เวลานอน แต่ว่าต้องตื่นมาทำงาน เดี๋ยวแวะเซเว่นหน่อยแล้วกัน หาอะไรกิน นิดนึง ไฟนี้แบบว่า สว่างจ้าเซเว่นอันเนี้ยสุดยอด เดี๋ยวผมหาอะไรกินก่อน คนไม่เยอะนะครับ สงสัย ช่วงนี้โควิด คนไม่ค่อยออกจากบ้าน เกี่ยววะ <laughs> จอดตรงนี้แล้วกัน โคตรง่วงเลยครับ ง่วงมาก เดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนี้ ข้างหน้าเนี่ย นี่ ถนนโล่งดีจังเลยนะครับ รถไม่มีเลย ถ้าเป็นวัน เวลาปกตินี่ตอนกลางวันนี่แบบ ข้ามไม่ได้อะบอกเลย ถนนเส้นหลักนะครับ รถเยอะมาก รถไม่น่ามี เดี๋ยวเรา ออกซ้าย แล้วก็ไปยูเทิร์นข้างหน้าอีกที่หนึ่ง จะถึงละ เดี๋ยวนี้พาไปทางลัดดีกว่า ไม่ลัดหรอก ก็เป็นทางธรรมดานี่แหละ แต่ว่า มันเงียบดีครับ ชอบชอบ เงียบดี แต่ว่าเกรงใจนิดนึง ท่อดังครับ ก็เลย อาจจะไม่ขี่เร็วนะครับ ขี่รอบต่ำๆ ท่อมันดัง เกรงใจชาวบ้านเขา <laughs> ขี่ประมาณนี้แหละ พอ ตรงนี้นี่เห็นหอคอยสวยมากนะครับ ไฟแบบสุดยอด ไม่รู้เห็นเปล่า พยายามหันให้ดูแล้ว โอ้ยตอนกลางคืนมุมนี้แบบไฟสวยมากนะครับ เสียดายปีนี้ไม่มีงานกระจาดนะ เพราะว่า ติดเรื่องของโควิดด้วยอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้ปกติจะมีงานประจำปีไง เขาเรียกว่างานกระจาดซอยในทั้งซอยนะครับ แน่น รถผ่านไม่ได้ต้องปิดซอยแล้วก็ มีร้านค้าเพียบเลย แต่ว่า ไม่มีครับวันนี้ ปีนี้ ไปแล้วเดี๋ยว ไปทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามครับ ไปละสวัสดีครับ